เรามารุนกันครับตัวใหญ่ตัวน้อยครับ
เอาปล่อยเลยปล่อยกล่องเลย
เหม็นไหมนะ มาเลย คงแค่วะ เริ่มเลยวะ นี่ครับ ไม่ใช่น้อยนะครับ เอารุดวะ นี่ครับเริ่มเลยครับนี่ เอฟเลยครับเอฟเลยเอายก ยกโชว์ทีมงานดูหน่อยนี่ของเท่ครับนี่ มาสุกอยู่กันนี่ครับนี่ นี่ครับของเราเดี๋ยวมาอีกคนนึงมาเดี๋ยวกัน นี่ของเท่ครับนี่เอา สวัสดีครับผมมาเจอกับช่อง อีสานบ้านเองครับ สวัสดีครับนี่เรามา หาปลาไหลครับนี่แกงเรามาหาปลาไหลครับ
เก่ง
ช่องทีมงานอีสานบ้านเองครับนี่
เก่งสุด
นี่ครับนายพรานเมฆครับ นายพรานพดไปแล้ว
เก่ง
นี่นายพรานหนูครับ
หนูใหญ่หนูใหญ่
หนูใหญ่หนูใหญ่
ไอ้ก็ต้องเก่ง
คือไหมนะ
นั่นแหละกับรุ่นมันเลยนะ
ปล่อยพามาด้วยว่าพอฝีมือ <laughs> เอาเลยครับงานเข้าเลยครับ เยอะๆ งัดไม้ นี่ครับบรรยากาศ บ้านเรานาแรงครับ บางคนก็ไถนาแล้ว
ส่งตัวตา มันไม่ทำของตายก็
แรงครับแรงจัดปีนี้ครับ ไอ้เมืองจะกูดเยอะๆๆ นี่สองสาวครับปิดเทอมครับ
ปิดเทอมนี่ปิดเรียน
อ๋อไปเรียนโอ้ขอโทษขอโทษ
นู่นอะไรนะ
ขี้โคลนนู้
เจ้ากลับไป ทำอะไรนะ
เอาทำอะไรไม่ได้ทำอะไรหรอก
มันมีรูมันไหมน่ะ
มันมีปลาไหลไหมนะ เออตกเลยนาง
เราต้อง
ดูมันเลยน้อง
นานๆด้วยขอบคุณ เราไม่ต้องหลักกิตีบยกคนเล็ก
เอ็งไหลจากทางล่างโอ้ต้องสกัดอย่างนี้นี่
นายพรานเมฆ
นายพรานผิง
นายพลานพิง
พรานเมฆ ไปหาอยาก ไม่รู้แล้วจะถาม
แบบพอได้ต้มเปลี่ยน
ตามเกรมดีกว่า
ความนะขุดเอา
ไปสระตะเนอดีกว่าไอ้สระนั่นน่ะ น้ำแห้งแล้ว
เนี่ยตรงเนี้ยสระนี่มันเคยมีใช่ไหมเนี่ยตรงนี้อะไรตรงเนี้ย ต้นไม้เยอะเนี่ย
มีอย่างตรงนี้มี
เออตรงแต่ก่อนนะมันเป็นสระโบราณเลยนะ มันอาจจะลงเหลืออยู่
โอ้ตัวนี้มันเสียวนะเสียว เลื่อนหัวมัน
อยู่ลึกเหรอมะ
ใต้นี่
มีหนูเนี่ยรอยทางหนูจะระแบมโน
มีหนู
นี่ครับทางหนูครับนี่รอยหากินนี่ เออว่าคือว่าสนอมว่า ไอ้สันโตด นี่
จะรู้รอนอยู่เนี่ย ยินผมน่ะจ้า
เออนี่ เย็นนี่มาใส่นี่ว่าวะ นี่ครับ อะไร เออ มีหนูเหรอ เอากลับแล้วมาใส่กลับไอ้ตู้มันมีอยู่ นี่ครับเซียนครับ น่าจะเป็นหนูครัวเหรอวะนี่โอ้นี่หนูใหญ่วะ หนูใหญ่หนูใหญ่ ว่าเสร็จคืนนี้แล้วพอดีเลยเหมาะเลย เออว่ะเดี๋ยวคืนนี้มา เคลียร์มันนี่นี่ครับรอยหนูครับนี่ หนูบ้านนาครับหนูบ้านเราครับหนูบ้านเรา หนูใหญ่กำลังแทงอยู่นู่นครับ คือไหมนะ
โอ้คือถามมาตามเลย
ทำไรน่ะ
มาแล้วครับมาแล้วได้รุ่นแล้วได้รุ่นแล้วคือไหม แม่นไหมนะเว้ย
บ้า
อะไรมึงมันจะติดขี้โคลนเดี๋ยวติดขี้โคลนไม่มีใครเอาขึ้นนะ
เซียนเลยเซียนเลย
<laughs>
ปล่อยทิ้งอยู่นี่แหละ
ตัวเองอะแหละ
นี่ เอาขึ้นทำไม
ลึกขนาดนั้นเลย โอ้สมมุมยาวเลย กูไปไม่เห็นสมสักที
ถ่ายคลิปอยู่นี่
ครับ อยู่กลางตอเลยครับงานนี้ เอาดูเด็กหญิงเมืองก่อนหันมาเด็กหญิงเมือง จะยิ้มหน่อยเยี่ยเด็กหญิงเมืองเรียบลิ้น
เดี๋ยว
โอ้
มึงจบคนทีเดียว
อ้วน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 
เอื้อเอื้อเอื้อ คือไหมนะ ปูลึกว่ะ
หาซ่อมอยู่เด้
ซ้ำไม่ได้นี่
โอ้โห
น่าจะซ้ำกันเนอะ
ซ้ำแล้วกูแทงไปถึง
ไปไหน
ไม่รู้จุดมันเอง
นี่อันยาวข้างหลังถึง
ขาดกันอยู่วะอยู่นี่
มันฉ่ำแฮะมันจะ
แนนยาว
นี่
อันยาว
เดี๋ยว มึงถอย เอา
ยาว
เดี๋ยวซ้ำจะหน่อยครับเพื่อความมั่นใจ
มูตามสมเลย
เรียบร้อย
แผนกรุ่นทั้งวนวะ
<laughs> เรียบร้อยแล้ว
แผนกรุ่นครับนี่แผนกรุ่น ย่อนแสงนิดนึง
เว้ย
อะไรมันจะเหนียวกว่านั้น ไม่เห็นนะเห็นกระเป๋าพี่ไหมมันจะมีเล็กอยู่นะ
เล็กเอ๋นั่นนะ
มันกระเริกนี่น่ะ
ไหวนะ
กดตรง
มันกระเริกนี่น่ะ
ๆมีตัวไหม ถูกตัวไหม ไม่ถูกนี่
ยัง
ปล่อยลงมาเลย
ตกใส่หัวคนน่ะ
ยัง สุดมือกูแหละ
ถ่ายคลิป จะถ่ายคลิป
นี่นะมันยังเน่นอยู่เลยนะ
สุดมือเลย
มันกระเริกไม่จบ
โอ้มันยังชนมือมันจะมุดได้ด้วย
ไม่รู้ดอกเขาว่ายังอยู่ถูกไหม
พี่พิงลงมาว่ะ
ขาดนี่หวะ
ใช่ไหม
นั่นดิ
นี่น่ะ
นั่นดิ
จกไปมันสุดไปไหนนะ
โอ้สุดมือเลยฮะ
หนูมานี่
คนสุดมือเว้ย
จับอย่าไปกดแรงนะมันจะขาด
อย่า
เดี๋ยวเปลี่ยนคนครับเปลี่ยนคน งานนี้
จับสองอันเลย โอ้ลึกว่ะพอแต่ว่ามันเอาไม่ได้กินง่าย
เอาดีๆดีๆดี
กดเองเด้อ
ไหนดิไม่รู้สึกจังหน่อย
มันกดไม่ลงใช่ไหม
แผล มาก เอามามึง
เจอไหมเนี่ย
เห็นตัวปลายัง โอ้เคลื่อนทั้งนี้แล้วเว้ย
โอ้เบื่อหมดเลย
ใหญ่อะแล้วว่าไม่โดน
เ
ไม่นี่
อยู่ตีน
เสียงเฉย
โอ้นึกว่าเคลื่อนได้ตีน
ดีกว่าตัวเลย
เห็นไหมนะ ได้คลำยังอุ่นใจเลยยังมองเห็นตัวฮะ คลำแล้วนี่
ขาดแล้ว
เขาว่าคลำแล้ว
แกเสียบแล้วแกเสียบแล้วแกเอาเล็กเสียบแล้ว
เรามารุนกันครับตัวใหญ่ตัวน้อยครับ
วิ่งแล้ว วิ่งแล้ววิ่งแล้วไอ้พดมันดึงขึ้นไหมนะ
เอาปล่อยเลยปล่อยซ่อมเลย
เหม็นไหมนะ มาแล้ว คงแค่วะ เริ่มเลยวะ นี่ครับ
โอ้
ไม่ใช่น้อยนะครับ
เอาตัวจับยกขึ้น
โอ้
เอารุดวะ
มันยังลึก <laughs> พอแต่ว่ามันอยู่ได้ ไม่พอแต่ว่าตัวใหญ่
น่า
เคลื่อนตรงนี้
นี่ครับเริ่มเลยครับนี่
เอาให้ตัวจับ
เอฟเลยครับเอฟเลยเอายกยก ยกโชว์ทีมงานดูหน่อยนี่ของเท่ครับนี่ มาสุกอยู่กันนี่ครับนี่ นี่ครับของเราเดี๋ยวนะมาอีกคนนึงมาเดียวกัน นี่ของเท่ครับนี่เอา
นี่แหละ
นี่ครับวัวตัวใหญ่เลย ฟุกครับฟุกครับ
ไม่ฟุก
โอ้
ฝีมือ
ฝีมือล้วนนะนี่
ล้วนไอ้ทิมขับรถ
มันมีอยู่อีกตัว เดี๋ยวลองดูของ
หาดูก่อนดิจักตัว
เดี๋ยวล้างมือก่อนเลย
แล้ว
นั่นแหละ เจ๊ชนาน ไม่นายอยู่บนขู่
จากตัวมาเป็นครัวแล้ว
ครับเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วนี่
นี่ตักตอนตักต้นใหญ่ดูเลยนี่อันนี้นี่
ผลงานเดี๋ยวมาเครือด้วยเนาะ
คืนเมื่อคืน
มันคือเอาไว้กินข้าวแล้ว
นี่
ปลาไหลต้องคู่อันนี้
ผมมอมคือยังไม่เมาต่อไป ของ6 ชั่วโมง
อืม
กับแกล้มครับ นี่ มือแทงมือแทง
แทงถูกไหม
ฟุกฟุก
เมื่อฟลุก
มือจกเล่าไม่ทานมือจก
มือจกไหนจก
ยกไม่ถึง
มือจกยังไม่ถึง
ยกไปถึงแขนสั่น
มือมันสั่น ยกเป็นต้นคอ
กูเตรียมแผนไม่ทันลืมบอกมึงว่ากูคนแทง ห่างเลย
โอ้
ไอ้คนแทงก็เห็นอยู่ในนั่นแล้ว
มีหลักฐาน
ฐานนี่แหละ
อันนี้แผนกนั่งกลางร่มอยู่ข้างบนเว้ย
ถ่ายชัดๆว่ะ
สุดยอดครับนี่ปลาไหลครับปลาไหลบ้านเองครับปลาไหลนาแรงครับ
แซ่บแซ่บแซ่บ
เลี้ยวตัวตวัด
เขียดก็มีครับนี่ มะม่วงแกลม
อืม
บุรีรัมย์บ้านเราครับ
อะไรมานี่
เวียดนามนี่เห็นไหม ไอ้หมีมันซอยแต่มันทุบเอาเนาะทุบเอาแบบทุบเอา ทุบเลยทุบ
สู้เต็มที่เสื้อผ้ายังไม่เปลี่ยนแต่แกล้มก่อน
มากิน
จังห้าม
จะคำ
เปลี่ยนละ
จะคำ
แค่คำ เออ
มันนี่จกอะไรไม่ได้
มันหวาน
เขา
ย่าย่าย่า
มะเขือหวานหวานเนี่ยมะเขือขึ้นหวานหวาน
กูลุงหวังตาสวรรค์นี่
มา ก็นม
เลื่อนมาไม่ได้ มาได้สี่วัดอ่ะ
ฟุกเนาะจะหนีแล้วเนาะ
ยา ถูก
เอาตอนสุดท้าย
จะถอดหัวแล้วเนาะจะกลับแล้วอ่ะ
วันนี้ขบวนเขาบอกวิธีใช่ไหมล่ะเออบอกเขาบอกวิธีมาทำกันตั้งนี้
เออ
คนติดแข้งได้ก็เลยทำตามทีนี้เลยได้มาขี่
ออกร่อนเลยนะ
แล้วมันไม่รอดมา
รู้แล้วไอ้คนขับรถไอ้ดึกดึกเดินเดินให้ ชุด ตี 4ตี 5มันขับรถ ตี 3ด้วยซอยนั้นแปดปากเป็นปาก แล้วมันไปทางนี้ผมไปทาง ทางซ้าย
ครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ นี่วันนี้เราไปหาปลาไหลครับ
แต่ไอ้ชุนมันขับ
พอได้แกล้มครับพอได้แกล้ม ขอบคุณครับ